พลูงาช้างเลื้อยยาวไม่สวยเรามาทำให้เป็นพุ่มสวยงามกันนะคะ เราก็มีพลูงาช้างนะคะที่มีลักษณะเลื้อยยาวนะคะทุกคนเราก็จะนำมาตัดเป็นท่อนๆเลยนะคะ วิธีการตัดก็คือ จะตัดเป็นท่อนๆเพราะว่าพลูงาช้างนี้จะมียอดออกมาตรงข้อนะคะทุกคนเราก็จะตัดเป็นข้อๆเลย ตัดแบบนี้เลยนะคะพลูงาช้างเป็นไม้มงคลนะคะทุกคนไม้มงคลไม้ฟอกอากาศนิยมนำมาปลูกประดับบ้านเรือนค่ะทุกคนพลูงาช้างลักษณะเด่นของเขาก็คือใบเขาจะมีลายสีขาวเขียวนะคะทุกคนลายของเขาก็จะมีเอกลักษณ์พลูงาช้างมีหลายสายพันธุ์อยู่ในตระกูลพลูนะคะพลูด่างมีหลายสายพันธุ์ด้วยกันค่ะและพลูงาช้างนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งของพลูด่างนั่นเองค่ะ วิธีการที่จะทำให้พลูงาช้างเป็นพุ่มสวยงามแบบง่ายๆนะคะทุกคนก็คือจะใช้เป็นกระถางสี่นิ้วนะคะทุกคนวันนี้ก็จะใช้เป็นกระถางสี่นิ้วหรือท่านใดที่มีกระถางแบบไหนหรือว่ากระถางสวยงามก็สามารถที่จะนำมาทำได้นะคะทุกคนวัสดุในการใช้ก็จะใช้เป็นขุยมะพร้าวนะคะขุยมะพร้าวแล้วก็จะนำมาใส่กระถางแล้วก็จะนำพลูงาช้างที่ได้ตัดเป็นท่อนๆนะคะมาปักชำเลยค่ะปักชำให้รอบให้เป็นพุ่มนะคะทุกคนปักชำไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าพลูที่ได้ตัดมานี้จะมีท่อนละใบนะคะและลักษณะใบก็จะไม่ใหญ่เราก็จะทำแบบนี้นะคะปักให้ไปปักไปให้ทั่วกระถางเลยนะคะเราก็จะได้พลูงาช้างที่เป็นพุ่มสวยงามทันทีเลยนะคะทุกคนพลูงาช้างนี้สามารถที่จะนำไปปลูกในน้ำหรือว่าจะปลูกลงขุยมะพร้าวหรือว่าจะปลูกลงดินก็สามารถที่จะปลูกได้พลูงาช้างเป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศสามารถนำมาปลูกไว้ในอาคารบ้านเรือนหรือว่านำมาประดับในห้องห้องทำงานก็สามารถนำมาประดับได้นะคะทุกคนเพื่อความสวยงามและเพื่อนำมาฟอกอากาศช่วยฟอกอากาศทำให้อากาศบริสุทธิ์ด้วยนะคะและยังเป็นไม้มงคลเสริมโชคลาภเสริมให้แก่ผู้ปลูกนะคะเป็นสิริมงคลเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะและนี่ก็เป็นเคล็ดลับวิธีการปลูกพลูงาช้างให้เป็นพุ่มสวยงามแบบง่ายๆนะคะทุกคน ทุกคนอย่าลืมลองไปทำดูนะคะ และนำไปปรับใช้กับพลูทุกประเภททุกสายพันธุ์ได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปใหม่ๆ และวันนี้ยายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน วันนี้สวัสดีค่ะ